จากงานวิจัยพบว่าในขมิ้นชันมีสารสำคัญได้แก่ เคอร์คูมินอยด์ในปริมาณสูง มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายด้าน อาทิ หนึ่ง สนับสนุนการทำงานของสมองให้เป็นปกติ สอง ช่วยบำรุงสมอง ป้องกันโรคความจำเสื่อม สาม เพิ่มระบบความคุ้มกันของร่างกาย สี่ ช่วยให้กระเพาะอาหารและลำไส้ทำงานได้ตามปกติ ห้า สมานแผลทั้งภายในและภายนอก หก รักษาโรคกระเพาะ เจ็ด ช่วยในการขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แปด บรรเทาอาการนิ่วในถุงน้ำดี เก้า ช่วยลดอาการภูมิแพ้ แก้หวัด น้ำผักผลไม้ผสมสารสกัดจากขมิ้นชัน เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ โดยมีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อม เพิ่มระบบความคุ้มกันให้ร่างกาย ลดอาการภูมิแพ้ ช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ เสริมการทำงานของกระเพาะอาหารและลำไส้ การทำน้ำผักผลไม้ผสมสารสกัดจากขมิ้นชัน มีหัวใจสำคัญคือ การฆ่าเชื้อแบบพาสเจอร์ไรซ์ ซึ่งเป็นการฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิสูง ระยะเวลาสั้น เพื่อรักษาคุณค่าทางโภชนาการให้ได้มากที่สุด และฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคได้ ช่วยยืดอายุผลิตภัณฑ์ และมีความปลอดภัยของอาหารในการบริโภค โดยขั้นตอนการผลิตน้ำผักผลไม้ผสมสารสกัดจากขมิ้นชันมีดังนี้ หนึ่ง ทำการเตรียมส่วนผสมโดยชั่ง น้ำสับปะรด น้ำแครอทผสมน้ำส้ม อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง น้ำแอปเปิ้ล น้ำตาล ซึ่งเป็นสารให้ความหวาน สารควบคุมความเป็นกรด ช่วยควบคุมความเป็นกรดในอาหาร ลดการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ และสารสกัดขมิ้นชัน สอง ค่อยๆเทส่วนผสมของเหลวลงในหม้อ ตั้งไฟ ใช้ไฟกลาง คนส่วนผสมให้เข้ากันที่อุณหภูมิ หกสิบถึงหกสิบห้า องศาเซลเซียส เพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคบางส่วน สาม เติมสารสกัดขมิ้นชันที่ผสมในน้ำตาลและสารควบคุมความเป็นกรดที่ผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อให้สารสกัดขมิ้นชันกระจายตัวได้ดีและไม่จับตัวเป็นก้อนสีน้ำตาล เวลาเทส่วนผสมของเหลวลงในหม้อ ให้คนให้เข้ากันที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อแบบพาสเจอร์ไรซ์ เพื่อทำลายแบคทีเรียพวกที่ไม่สร้างสปอร์และจุลินทรีย์ที่ก่อโรคทุกชนิดในอาหาร สี่ บรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ทันที ด้วยวิธีการบรรจุร้อนหรือ Hot Fill ที่อุณหภูมิ หกสิบห้าถึงแปดสิบ องศาเซลเซียส ห้า นำไปใส่ในถังน้ำแข็งที่อุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่ องศาเซลเซียส เพื่อลดอุณหภูมิและเซตตัว นำผลิตภัณฑ์ที่เซตตัวแล้วไปเก็บรักษาที่อุณหภูมิ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส จากสูตรผลิตภัณฑ์ต้นแบบข้างต้น จะได้น้ำผักผลไม้ผสมสารสกัดจากขมิ้นชันบรรจุขวด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จำนวน หก ขวด ราคาต้นทุนเฉลี่ยขวดละ สิบสี่จุดสามแปด บาท